ฮัลโหลทุกคน วันนี้พลอยจะพาทุกคนไปดูว่าปกติพลอยมาเที่ยว London หนึ่งวันใช้เงินไปเท่าไหร่ ขอแอบ disclaimer ไว้นิดนึงว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยพลอยก็มีกินถูกบ้างแพงบ้าง ใช้เยอะใช้น้อยแล้วแต่ครั้ง no drama นะ เข้าใจตรงกันแล้วก็ไปดูกันเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟ ก่อนเลยจ่ายครั้งแรก แปะ ปึ๊บตรงนี้ ก็คือเดี๋ยวเดินทางจากตรงนี้อยู่ Earl's Court เดี๋ยวจะไปลงที่เอ่อ Oxford Circus นะคะ ปกติแล้วถ้าพลอยกับพี่ริชาร์ดมีวันหยุดเนี่ยก็จะชอบมา London น่าจะคล้ายๆกับหลายๆคนที่จะมาหาอะไรกิน แล้วก็มาเดินเล่นช้อปปิ้งกัน ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตอนนี้เราอยู่เส้น Oxford Street นะ เมื่อกี้เราใช้เงินไปแล้ว สองจุดห้า ปอนด์ค่านั่ง tube มาที่นี่จากโรงแรมนะ แล้วก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราจะเดินจากเส้นนี้ไป Bond Street เพราะว่าเราจองร้านอาหารญี่ปุ่นไว้ตอนเที่ยงครึ่ง ตอนนี้เกือบเกือบเที่ยงแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะใช้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ เมื่อเช้านี่เรายังไม่ได้กินอะไรกันมาเลยนะคะ มากระลองหนึ่งชิ้น <laughs> ก็เลยเดี๋ยว
แบ่งกันด้วย
ใช่ ก็เลยมาคอสตาก่อน เดี๋ยวจะซื้อฮอตช็อกโกแลตแก้วหนึ่งรองท้อง นี่ได้มาแล้วนะคะฮอตช็อกโกแลต สามจุดสอง ปอนด์ เป็นไงคะ ลืมเอาแว็กซ์มา เท่าไหร่คะอันนี้
ห้าจุดเก้าเก้า
ห้าจุดเก้าเก้า แว็กซ์ทำผมนะคะ ลืมเอามาซื้อที่บูธ คิดรวมเข้าไปด้วยค่ะ <laughs> เพราะว่าคนที่มาเที่ยวส่วนมากจะมักจะลืมของมา ไป นี่เดือนกันยานะคะ เป็นอาทิตย์หลังจากที่ควีนอลิซาเบธสวรรคต ก็ถ้ามีโอกาสพลอยอยากจะไปดูตรงแถวพระราชวังบักกิงแฮมนะคะ อยากไปดูประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งนะคะ มาดูร้านสูทด้วยนะคะอ่ะโอเค ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ตรง Bond Street แล้ว แล้วก็เราจะมากินร้านนี้ พิโซ จองไว้เที่ยงครึ่งนะคะ อันนี้เป็นร้านที่เรามากินครั้งที่สามแล้วนะคะ เพราะคนนี้ชอบ ตอนนี้เริ่มมาแล้วของพลอยสั่งเป็นเซตนะ เป็นข้าวหน้าปลาไหล เห็นแบบนี้เนี่ย ตอนบ่ายโมงปุ๊บคนแน่นร้านเลย ใครที่อยากจะมามาเนี่ยต้องจองไว้นะคะ ซูชิ อันนี้นะคะเป็นร้านที่ขึ้นแท่น หลังจากที่มากินครั้งที่สามนะคะ ก็อร่อยมาก แล้วก็จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบซูชิอะ มีร้านที่เมื่อก่อนเราชอบไปกินเหมือนกันนะ ก็คือร้านโดโซะ พอถ่ายคลิปไว้แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ตัดต่อ <laughs> มีใครอยากดูไหม เป็นแบบว่าแนวเหมือนอาหารเอเชียใน London แบบ วันโอวัน นะคะ ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์บอก
นี่สองพัน
นี่คิดใหญ่เลยว่าเซตที่เขาสั่งนะคะ คุ้มค่าหรือเปล่า สรุปคำตอบคือ
เจ๊อร่อย ดี
ใช่สิ เป็นร้านที่ครั้งนั้นที่มา London นะคะ แล้วมาลองกินร้านนี้ครั้งแรก พออีกวันก็คือต้องจองแล้วมาเลย เพราะว่าอร่อยมาก กินสองวันติด แต่ถ้าใครอยากกินอีกเมนูหนึ่งที่พี่ชาร์ตอยากกินอ่ะ เป็นวากิวสเต็กใช่ไหมที่เป็นโฟกาข้างบนเนี่ย ต้องไปกินอีกสาขาหนึ่ง อืม เดี๋ยวแปะรูปมาให้ค่ะ ติ๊ง <laughs> อ่า มาแล้วจ้า ของพลอย ปกติพลอยไม่ชอบกินปลาไหลนะ แต่ว่าที่เนี่ยคืออร่อยเลย มันไม่ได้รู้สึกเป็นเสี้ยนๆนะ ปกติกินปลาไหลมันจะเหมือนมีก้างเล็กๆเยอะๆอย่างนั้นใช่ไหม แต่ว่าอันนี้รู้สึกมันลงตัวมาก
นอกจากนี้ยังมีอีกหลายเมนูเลยที่อร่อยมากๆ แล้วก็มีอีกหนึ่งสาขาใกล้ๆแฮร์รอดส์แต่การตกแต่งก็จะไม่ใช่แบบนี้ ใครจะไปต้องจองก่อนนะ
และเลขที่ออกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนี่นะคะ มันมักจะมี optional service charge แต่เวลาเขาคิดมาแล้วก็เท่านี้ ขอบคุณค่ะ <laughs>
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อืม
บริการนะค่าบริการ
อืม มื้อกลางวันหารสองก็จะคนละ สี่สิบหก ปอนด์ รวมทั้งหมดวันนี้พลอยใช้ไป ห้าสิบเจ็ด ปอนด์แล้ว
อืมสองร้อยปอนด์ไม่ถึงสองร้อยปอนด์หนึ่งเก้าเก้า
อืม
ไม่ถึงสองร้อยหนึ่งเก้าเก้า
สวยอยู่เนี่ย
สวยอยู่นะเนี่ย
เอาละครับ อืมสวยอยู่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นแบบนี้สวยนะ ระหว่างรอคุณริชาร์ดลองชุดนะคะ อืมออฟฟิศเอาแต่เด็กอะ อืม มา เดินเล่นนะคะ ตามประสา ห้างนี้ก็สดใสดีนะทุกคน อยู่ใน Bond Street มีทั้งเครื่องสำอาง น้ำหอม เครื่องประดับต่างๆ เต็มเลย
ถ่ายว่าพี่ถ่ายเธอไหม
โอ้ my god น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารัก
อะไร
อันนี้คือห้าสิบปอนด์เหรอ แต่น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โหพันเลยนะพันบาทเลยนะ ที่ห้าปอนด์หนังไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าชอบเรามั่นใจก็
คลิปนี้อาจจะไม่ได้พาไปเที่ยวหลายที่นะคะ แต่ว่าให้ดูว่าเวลาเรามาใช้ชีวิตใน London มาเที่ยวเนี่ย เราใช้เงินประมาณเท่าไหร่ก็ ใครอาจจะใช้เยอะใช้น้อยมากกว่าพลอยก็ลองดูเป็น reference เฉยๆเนาะอืม
หรอ
ใช่ อันนี้ฮิต
เหตุผลที่พลอยชอบเข้ามาช้อปปิ้งแบรนด์เนมใน London เนี่ย เพราะว่ามันมีหลายสาขานะคะ อย่างเช่นอันเนี้ย Celine น่ะ จริงๆใน London ก็มี สาม สาขาคือ Bond Street ที่ Selfridges แล้วก็ที่ Harrods แต่ว่าตอนเนี้ยที่ Harrods เขาปรับปรุงอยู่ เห็นแบบนี้เนี่ยจะบอกว่าพลอยเป็นคนซื้อของยากมากนะ จะคิดแล้วคิดอีกว่าได้ใส่จริงไหม แล้วพอชอบแล้วเนี่ย ก็มาดูของจริง แล้วก็ไปดูหลายที่มากให้มันชัดเจนเลยว่าฉันใส่แน่ ฉันชอบแน่นะ เพราะว่ากว่าจะได้อะไรแต่ละอย่าง ก็เงินไม่ได้หาง่ายๆเลยนะคะ
เฮ้ย สวยอยู่นะ อันนี้ก็ไม่ธรรมดา ลองหน่อยดีกว่า อันเมื่อกี้ดีกว่า
ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย
เออแนวแบบเมื่อกี้เลยนะ
อืม
Too thin, I'm not sure. So, uh, I just
ไหนหันมาสิ ไหนหันมาสิพลอย
อ๋อ แต่อันนี้มันคือ มันคือโต้งเกินไปว่า
ถ้าอยากเข้าห้องน้ำต้องลองถามพนักงานดูนะคะ อย่างใน Bond Street เนี่ยบางช็อปก็จะมีอย่างอันนี้ก็คือ Dior แล้วก็มี Tiffany ก็มีห้องน้ำต้องลองถามดูนะ
ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วค่ะ <laughs> อยู่เส้นนี้ก็คือหมดวันได้ง่ายๆ แบบไม่เสียตังค์ <laughs> ยกเว้นว่าถ้าคุณช้อปปิ้งนะคะ
ได้ดื่มน้ำด้วยนะครับ
ได้เข้าห้องน้ำด้วยนะคะ แต่ก็โอกาสเสียเงินก็เยอะอยู่
เราตาล่อใจมาก
ใช่ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เดินก่อนนะ กลับมาเส้น Oxford Street บ้างนะคะ เข้ามาดูของน่ารักน่ารักบ้างดีกว่า
นี่หน้าไม่โหดแล้วพอ
จากแถวแถวห้าง Selfridges แล้วก็ Oxford Circus Station เนี่ย เราสามารถเดินไปหาอะไรทานที่โซโหได้นะคะ แต่ว่าวันนี้พอจะเดินไปใกล้ๆแถวนั้น แต่ว่าไม่ได้ไปกินอาหารจีน จะเป็นอะไรเดี๋ยวตามไปดู
เนี่ยร้านเนี่ย Cakes and Bubbles เห็นคนมากินเยอะมาก
เอาเลยไหมล่ะ
พวกอินฟลูเอนเซอร์
กินไหมล่ะ
เฉยๆอะอยากไปกินของคาวก่อน
คนน่าต่อคิวกันเยอะนะไอ้ที่เรา
คนเยอะมากวันนี้เสาร์เย็นด้วย นี่ร้านนี้นี่เองที่เราจะมากินวันนี้ ต้องเข้าไปดู คนเยอะเปล่าไม่รู้ อยากกินอะไรคะ โอเค ตอนนี้เราได้อาหารแล้วนะคะ นี่ มื้อนี้เราใช้ไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า <laughs> แต่ก็ถูกกว่าตอนกลางวันไง
ยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ
ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า ใช่ มีเบอร์เกอร์ สิบจุดหก ชีสพาย สี่จุดเจ็ด แล้วก็เค้กอีก ห้าจุดเก้าห้า เดี๋ยวลองมาชิมนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็น่าจะหมดวันแล้วแหละ เหลือแค่นั่งรถกลับบ้าน นะ เดี๋ยวไว้สรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง นี่อร่อยมาก เค้กเค้ก โอริโอ โอริโอวานิลา อะไรเนี่ย วานิลา cookies and cream
ไม่เปลี่ยนครีม
อุ้ย มีติดอีก
สรุปวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่ใช้ไปนะคะ เลขที่ออกก็คือ เจ็ดสิบจุดหนึ่งเก้า นั่นเอง ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณคนละ สามพัน บาทต่อวันค่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้แนวนี้อีก หรือว่าอยากให้พลอยทำแนวไหนก็บอกกันได้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย